เราไปดูต่อครับสำหรับคนเกิดปีลิง ดาวร้ายตัวหนึ่งมาจี้เซียกัวแต่เจอดาวดี ไอตัวเซียกัวนั้นคือเสนองานพูดคุยชี้แจง แสดงถึงความสามารถเราไปตลอดไอ้ดาวตัวนี้ทำให้เราอยากโชว์ เข้ามาแล้วครับมาเจอเจี้ยอิงแต่ต้องดึงพลังที่เรารู้จริง อากงอาม่าสอนไว้ว่านะ การทำอะไรอะไรขวางประตูการเงินไม่คล่องเราก็ต้องเชื่อพอเข้ามาเนี่ยทำให้การงานเยอะครับ ลิงเดือนนี้การงานเยอะ ทำให้ไม่ลงรอยกับคนในที่ทำงาน มันเยอะจนรู้สึกว่าไอ้ตัวเจียอิงตำราเก่ากับไอ้ที่ของใหม่มันมาเจอกันนะครับเพราะนั้น ทำให้มีโอกาสตัดสินใจย้ายงานเปลี่ยนสถานที่อยู่ ความเห็นขัดแย้ง โดยเฉพาะพวกลูกหลาน แรงยุต่างๆเข้ามาทำให้เดือดร้อน ขับรถ รวดเร็วระวังอันตราย จำไว้นะครับเพราะลิงมันเคลื่อนไหวรวดเร็วนี่คือคนเกิดปีลิงครับ